สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับทาเครุบริจาคเงินค่าตัวจากไฟท์กับทานซินนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพม่า บ้านเกิดของทานซินนั่นเองครับ ใจพี่หล่อมาก คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เสี่ยสมหมายนะครับ นัดเซียนมวยและกรรมการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ เพื่อพัฒนาวงการมวยให้ดียิ่งขึ้นนัดพบวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้นะครับ ที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับ ก่อนการแข่งขันศึกมวยไทยพันธมิตร ใครมีปัญหาอะไรมาคุยกันได้ คิดว่าจะช่วยให้วงการมวยพัฒนาจริงไหม แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงซุปเปอร์บอนกันนะครับ ซุปเปอร์บอนยืนยันชัดเจนผ่านสื่อถึงความสัมพันธ์กับตะวันฉายนะครับ และเป้าหมายของตัวเองว่า ผมกับน้องตะวันฉาย เจอหน้ากันก็ทักทาย พูดคุยกันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์เราไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน ทางรายการจะจัดชกเมื่อไหร่ก็ได้ หน้าที่คือหน้าที่ งานก็คืองาน แต่แชมป์พี่ก็อยากได้นะ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ รถถังจิตเมืองนนท์เตรียมป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยนะครับ รุ่นฟลายเวท ครั้งที่ หก พบกับคู่ปรับเก่านะครับ จากคอบสมิธในศึกวัน หนึ่งหกเก้า นะครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา แปดโมง เพื่อนๆว่าใครชนะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ